แนะนำตัวเครื่อง Pulse Auto Sigma
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขออนุญาตแนะนำตัวเครื่อง Pulse Auto Sigma ผลิตและจัดจำหน่ายโดย บริษัท Asahi Kasei ค่ะ Pulse Auto Sigma หน้าจอนะคะจะเป็นทัชสกรีนค่ะ มีปุ่มเปิดปิดสองปุ่มนะคะ
ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเปิดปิดบัตรปั๊ม ปุ่มหมุนปรับบัตรปั๊ม
บัตรปั๊ม
ต่อมาเป็น Air Free Chamber Pressure ตัววัด Pressure สามจุด Syringe สำหรับใส่ Anticoagulant ประตู Air Detector Holder สำหรับหนีบ Warmer
ที่วัดระดับน้ำนะคะ
Detector หมายเลขหนึ่ง Detector หมายเลขสอง เสาสำหรับแขวนน้ำยา ล้อแบบล็อก เข้าสู่ขั้นตอนการเปิดเครื่อง กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ประมาณ สอง วินาที รอจนเครื่องทำงานหน้าจอ ขึ้นคำว่า Startup Check เมื่อเมนู Startup Check ปรากฏ กด Startup Check จากนั้นเครื่องจะถามว่า ได้ยินเสียงหรือไม่ ถ้าได้ยินกด Yes เห็นแสงสีแดง สีเหลือง และสีเขียวหรือไม่ หากเห็นกด Yes จากนั้นเครื่องจะถามว่า มี tubing ติดตั้งอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มี สามารถกด Start จากนั้นรอให้เครื่อง self test ตัวเอง เมื่อเครื่อง Self Test ตัวเองเสร็จแล้วจะขึ้นข้อความ Self Test Complete จากนั้นหน้าจอจะปรากฏให้เห็นว่าเครื่องสามารถทำโหมดอะไรได้บ้าง สำหรับด้านบนจะเป็นโหมดของ ซี อาร์ อาร์ ที ประกอบไปด้วย โหมด ซี วี วี เอช ดี เอฟ ซี วี วี เอช และ ซี วี วี เอช ดี
โหมดที่สี่ Scrub เมื่อเราเลือกโหมดที่ต้องการแล้ว ให้เรากด Next หน้าจอจะแจ้งให้ถึงให้เห็นว่าเตรียมอุปกรณ์ คือ Tubing Hemofilter Normal Saline Waste Bag Anticoagulant หน้าจอถัดไป เราจะจิ้มตามข้อที่เครื่องบอกระบุ จะให้เห็นถึงตัว Picture และ Guidance ต่างๆ
หน้าจอส่วนล่างจะเป็นการทำ Plasmapheresis ในโหมด Plasma Exchange Plasma Absorption Double Filtration Plasmapheresis
พี เอ Hemoperfusion L cap เมื่อเราเลือกโหมดที่เราต้องการแล้ว ให้เรากด Next หน้าจอจะแจ้งให้เห็นอุปกรณ์ Plasma Separator Tubing Normal Saline Rest Bag Anticoagulant กด Next เพื่อไปหน้าจอถัดไป หน้าจอนี้จะแสดงให้เห็นถึง Picture และ Guidance ในการเตรียมสาย ต่อไปจะเป็นการแนะนำโหมดในการใช้งานของเครื่อง ซี อาร์ อาร์ ที ประกอบด้วย โหมดที่หนึ่ง ซี วี วี เอช ดี โหมดที่สอง ซี วี วี เอช โหมดที่สาม ซี วี วี เอ็กซ์ ดี โหมดที่สี่ Scrub ฟังก์ชันการใช้งาน โหมดที่สอง คือ Plasmapheresis โหมดที่หนึ่ง พี อี Plasma Exchange โหมดที่สอง พี เอ Plasma Absorption โหมดที่สาม ดี เอฟ พี พี Double Filtration Plasmapheresis โหมดที่ห้า เอช เอ Hemoperfusion โหมดที่ห้า แอล แคป